สบายดีพี่น้อง สอง
ไปยังเว้ย
เมื่อบ้านสีเขียวพี่น้องเลย มากับน้องเดือนให้น้องมินนี่เป็นตากล้องให้ น้องมินนี่ก็บ่สบายดีป่ะลุงวะ
สวัสดีป่าลุง
ไอเดือนน้องเดือนได้สบายดีป่ะลุง
กินหมักฝรั่ง
ไป
อย่าทิ้งชื่อฮวนเด้อ
มาเลยจะดำ
เดี๋ยวอื่นเด้อ
มาดำ
สบายดีป่าลุงนี่กะน้องมินนี่ไปตั้งกล้องให้ นะ
แม่น้องเดือน
แม่น้องเดือนลูกป่าลุง ไอ้ดำเจ้าน่ะมาถ่าย
มามา ดำเจอน้ำมันค่ะ
ถ่ายบ่เป็น ถ่ายบ่เป็นขอเห็นเจ้าถ่ายยุงใดนี่ มาถ่าย
โอ้ยใส่ตกประจำหู ให้ให้น้องมินนี่เป็นตากล้องให้พี่น้องเลย
ซับเลยสิดุมือ
ผู้เป็นตากล้องให้พี่น้องเลย <laughs> เคินอยู่น้องเดือนกลับมาสบายดีป่ะลูกลูกล่ะ
กินหมักฝรั่ง
เร็ว
ยอดทีมสบายดีป่าลุงถ่ายติดตามเพลงน้องเดือนในดอกขอบางฝรั่งนะ
อืม
อยากกินด้วยกันตรงไหนมันมีอยู่นี่ ฮะ โอ๊ยสีเหลืองกับแม่เบื่อดิ อยากเหม็นแล้วนะ สีเขียวกับ โอ้ย เอาสีฟูลงเหมือนสี ลงเลย ใส่มนลงปอยใส่สีฟู แล้ว
แล้ว น้องเดือนกับน้องมินนี่ น้องเดือนมาเล่นนำน้องมินนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็มา
เด้บอก
พากันกินเอียง
แต่มันหมักพลัง
ว้าโธ่ เขียวละค่ายถิ่มเด้อ น้องเดือนน่ะมักอื่นน้องเดือนนะ ค่ายถิ่มเด้ออย่าอื่นเด้อ สาวโจทย์มันวุ่นวายอยู่พี่น้องเอ้ย หาเทียนหากระไพ
สบายพี่น้องสุดเงียบพี่น้องสมุวานนี่นะฝนตกเลยบริสุทธิ์พี่น้อง
อืม บัดนี้มันแดดเลยสิจูด
แม่
อย่าอย่ามันบ่อย่านั้นฝนตกใส่เดี๋ยวมันสิจูดบ่ไหม ว้าด
ลาไปใกล้กันเด้อ อืม
มาเมื่อนี้นั่งกัน บ่คือเมื่อวานนะพี่น้องเอ้ย
ครับว่า
เมื่อนี้หน้าขาวพี่น้อง
พี่น้องจุดตรงว่าเนี่ยห้องไม้
เออเมื่อวานนี่มันยังสุ่มเนาะ
ว่าอีกแล้ว แม่
มื้อนี้มันแห้งเลย
ถ้าเอาเมื่อเมื่อพระราชใส่ตู้เย็นไว้มันค่ำก่อน
มันบ่อันมันบ่เปื่อยติ
<laughs>
ใส่ตู้เย็นมันอยากเปื่อย
บอกพี่น้อง เอาเข้าไม่ได้ อืม
ทำไมเราบ่เปื่อยบ่
อืม
ข่อยนั้นเมื่อเมื่อคืนนี่ก็ลาบจนเดึกจนออกหน้า
อ่าเขา เอเด้
อืม ลาบแล้วก็จงไว้เท่าแม่แล้วก็แบ่งออกไปกินอยู่หน้า
เออ อืม แซ่บบ่
สุดยอด
ได้ยังแซ่บเนี่ย
ต้มปลาดุกใส่
อืม
ใส่หมักถั่วใส่
ต้มปลาดุกเยอะมา
เครื่องธรรมดานี่แหละแต่บ่มีหัวหอยใส่
ต้มปลาดุกเกิน
เสียแต่บ่มีหัวหอยใส่
เนาะ
อืม มีหัวหอยใส่นี่สุดยอด
อืม
เฮ้ย
อืม
เป็นอะไรทาครีมนะ
มาทา นั่งจ้า
ยังอยู่เพิ่งไปได้สิทาบัดนี้
ไหนดูสิ ยังยังพี่น้อง
<coughs> ลงมาแต่เช้าผู้เหมือนนี่นะ
อืม
มาจากโมงเมื่อเช้านี่
แปดโมงเก้าโมงอยู่แล้ว
เอ อ
ข้าวเป็ด
จุดขี้เหนียว
ข้าวเป็ดอยู่
ป้าสามกองบ่นี่
อืม
หน้าบ้านก็มีบ่
อืมมาไม่
มีแต่สามกองนี่
อืม อืม
น้องเดือนกับน้องมินนี่อย่าอันอย่าไปหลิงไกลเด้อลูกเด้อ
เออ อืม อืม
เก็บแมงคามจ้าเดี๋ยวจักโตเก็บแมงคามนะ ยังไม่ทันได้
มันบ่ติดไว้ตัวใส่นี่ก่อน
มันเปียกเด้ มันเปียกมันซุ่ม
อือเปียกมันเห็นพอเข้ามาต้องเพียงเนาะ
สะไว้ สะตากแดดไว้มันแห้งก็ได้คึมๆอยู่พ่นก็คือสิตกอยู่ตลอดเนาะ
อืม มันสิบคนไปแล้ว
ถังขยะก็จากที่เพียงแอว ตอนนี้เหลือแต่ตีน
ตอนนี้เปียกไปเลยสบายแล้ว
ตัวนั้นก็เปียกดิ
อืม
จะกอง อูดจะคล้องได้ปะนี่
มันเปียกไปหน่อย
จุดบ่ได้สามสักคนที่มันแห้ง
หลุดแล้ว ฮะ
อมยุ่มไปเลยนี่
ผ่านเนาะ จากมันได้เปียก อืมควันควัน
อีลอยอย่าไปขึ้นหัว
ลอยลอยลอย ตกนะ
ระวังแตนเด้อ แตนตอดหนาดนมเด้อ
จะรำแหงก่อน
อืมมันแห้งจังจุด
แม่
เดี๋ยวสวยจังหน่อยไก่กับมาสะตื่ม
เนาะ
<laughs>
ตกร้อย
ทำความสะอาด ความขยันของนางยกให้ที่หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
มา
อาสาวจอยมาไปได้ไม่กวดใหม่ บาดเท้ามาแต่ละเมื่อไอ้กวดผมยังไม่กวด <laughs> ป้าดพี่น้องเอ้ยกำลังซอยกัน
แต่มันมือไปนะ
สบายดีป่ะลุง
ล่างคงไปเด้อ
สมอยยำมะหุงกับแม่น้องมิ้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ได้กัน
ให้หนาเจ๊เกาเล้าเถอะคืออยากกินยำบุญเส้นหอยซื้อมาให้เจ้ายำ
ลืมมีอยู่มาบ่ได้มาใช่ประเดี๋ยวเอาใหม่เขาแล้ว
ให้ให้ปุ้ยเลยยังไปก่อนมวยแบบนี้
มวยหายแล้ว
เป็นขโมยปะ
ยัง
ไผนะ
ปลาแดก
แสดงนะ
ปลาแดกปรุงเจ๊เกา
ประเดี๋ยวเอื้อยเฮ็ดเอง
เพราะเอามากินที่ใส่เลย
เล้าบ้านเฮาก็ได้ขวดหนึ่ง
เดี๋ยวในในหัน
ขอบคุณหลายๆหยาเอ้ยก็ได้ว่า
เมื่อลองกินเด้อค่ะ
อืม
ปู่ซื้อมาไว้
นี่หมอกระต่ายนี่เขียวๆนี่
บอกเขาเอื้อยเฮ็ด
เออเฮ็ดเองเนาะ
เพิ่นให้อันเพิ่นให้เอามาลองกินเบิ่งคัน
อ่า งามแท้
นี่เว้ย
ถูกใจให้ไปอุดหนุนเพิ่นหลายๆ
คือว่า
ก็ได้ว่าคันถือใจแหละขอใหม่อีกขวด
นี่นี่เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้ ลองลองสิมารีวิวตำนี่แหละพี่น้อง
โอ้โอสิมารีวิวตำบักหุ่งนี่อืมพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่บ่แม่มันแบบว่าขาดเรือหยังกะซอยกันว่า
แม่น
สิได้ปรับปรุงพี่น้อง
แสดงว่าอันอนาคตนี่สิมีการอันขยายตลาดตื่ม
สร้างเรือ บ่แน่ อนาคตรัวๆค่ะ อาจจะไปขาย
สาวจอยพี่น้องเอ้ยกลับมาก็ต้องตำมะคุง
น้ำปลาแดก
แม่
เมื่อวานนี่แกงหน่อไม้ว่าไม่เฒ่า
อืมแกงมัดเมื่อวาน
ห้ามบ่ได้อยู่กินเมื่อวานนี่ มื้อนี้ตำมะคุง
ใส่หอยแล้ว
ที่ตำหุงแรกเขาก็สิเมื่อวัดพี่น้องเพราะว่า
เขาเฮ็ดหยังอยู่วัด
มีงานทางวัดอยู่
เขาเฮ็ดหยัง
เพิ่นเฮ็ดศาลา
โอ
สิ้โทรให้เขาลงไปแต่เขาเลย มาเวียกก่อน เอาปลาร้ามา ก่อน
แล้ว แล้วต้องมึงลงคลิปหาเรื่องเลย
ไป
แม่ว่าแสงว่ามันลงคลิปหา
ลงแล้ว ยัง
ยัง
อุ้ยนะอยู่เยอะแยะ ใครอยู่ก็ลง
ยังบ่ได้ลงคลิป
เออ
อืม
ลืม
อ่า
ลืมจ้า เปิดกล้องแล้วบ่
อืม
ปรับปรุงประเทศพี่น้อง บ่เพลงใส่บ่ได้บ่
แล้วแต่ท่าน
โอเค
งานเขาเลย
นะ เบิดเนาะ
เพราะ <laughs> กินสุกซะ
เอากระเทิน
สาวจอย
โดย
เสร็จไปเรียบร้อย
น่ะลงแล้วแหละ
ใจจ้า
ปานว่าบ่ได้ลงคลิป อืม
หาเห็นยังแล้วล่ะโทรเอาข่อยเด้อสาวจอยเด้อ
เออบ่ยัง
ข่อยเอานี่ไปส่งเขาก่อน
เออ
มือ หาสิเฮ็ดกล้องเป็ดแล้วโทรหาเด้อ
ปลามอยเฮ็ดหยังปลามอย
เอานี่ไปส่งเขาก่อน
ย่าง
เออ
รอบนางกบ
เนี่ยยา
ยา
ยาดม
ส่งแทน
ยาให้ไก่กิน
โอ้ยาไก่กิน โอ้ย ผู้บ่าวไก่ตี
บ่แม่นพี่น้องเอ้ยไก่เป็นหวัด
โอ้ ผู้บ่าวไก่ซน
หากินเด้อ
เนี่ย ก็กลายเป็นลม
เอาคอนไปตีไก่พี่น้อง
อะไรพี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นแหละ
ไปเลยพี่น้อง
ไปเลยพี่น้องไปที่ครับมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
นะ
พอกันคลิปหน้ากับสบายด
นะ จะเห็นเขาเป็นแล้วโทรหาเขาเด้อ
ี